สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับผม สำหรับช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ มื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาซ่อมไกระฆังนะครับพี่น้อง พ่อลูกสองก็ใส่มาโดนแล้วนะครับ ประมาณ ปีกว่าๆนะครับ ยิงนี่ ประมาณหลายนัดแล้วนะครับผมนับหลงแล้วนะครับเบิดลูกดอกหลายสุดแล้วนะครับผม ก็ประสบปัญหานะครับผม ลั่นนะครับพี่น้องนะครับ ยิงไปนะครับใส่ยางสองเส้นนะครับผม ลั่นเลยนะครับ ปัดออกไปเลยนะครับผม อันตรายนะครับพี่น้องนะครับผม สำหรับไกที่ลักลั่นนะครับ แล้วพ่อลูกสอง อ่ามั่งเบิ้งนะครับพี่น้อง ไขเบิ้งนะครับ อ่ากับรู้สึกว่าโตเกาะนะครับผมโตเกาะ สึกนะครับผมเป็นหล่องห้อยลูกดอกกัดนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองเสียวให้เบิ้งนะครับผม ผม ล่องตัวนี้นะครับสึกนะครับ อ่าจะเป็นห้อยลูกดอกกัดเลยนะครับผมเป็นร่องกลางนี่นะครับ สึกไปเบิดเลยนะครับ นะครับก็เลยลั่นนะครับพี่น้องนะครับผม วิธีการซ่อมนะครับ อันนี้พ่อลูกสองซ่อมแล้วนะครับ ก็เลยเสียมาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับผม วิธีการซ่อมก็คือนะครับ เจียนี่นะครับผมเจียออกนะครับผม ตัวนี้พ่อลูกสองก็เอาออกนะครับผม เจียดึงสลักออกเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวค่อยแต้มใหม่นะครับเดี๋ยวค่อย เอา ถูกจุใหม่นะครับจิสลักไว้นะครับผม แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาเบิ้งนะครับพี่น้อง ตัวนี้ที่ดังปิ้งปิ้งนี่นะครับผมกับบ่มีปัญหานะครับผมยังดีๆอยู่ ก็เอาไว้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ทำการเอาลวดเชื่อม สแตนเลสนะครับพี่น้อง เชื่อมพอกพอกพอกขึ้นนะครับ แล้วก็เจียให้อยู่สภาพเก่านะครับผม วิธี เอ่อสิให้อยู่สภาพเก่านี่เฮ็ดจั่งใดนะครับพี่น้องเราจั่งสิรู้จักนะครับ พ่อลูกสองก็เอาออกมาเพราะว่า ส่วนข้างๆนี่ บ่ได้สึกนะครับพี่น้องนะครับสึกแต่อยู่กลางนะครับร่องกลางนี่ นี่นะครับร่องกลางตัวนี้นะครับ สึก ก็เลยเอามาวาดนะครับพี่น้อง นี่นะครับมาวาดไว้นะครับ เอาเอ่อดินสอวาดไว้นะครับ นี่นะครับ วาดไว้นะครับผม เพราะว่าขอบๆนี่บ่สึกอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ พอวาดไว้แล้วก็ ทำการนะครับแต้มเลยนะครับผมแต้มพอกขึ้นพอกขึ้นพอกขึ้นนะครับ แล้วก็เจียแต่งนะครับพี่น้องเจียแต่ง เจียแต่งเรียบร้อยแล้วก็ แล้วก็เอามาแทกนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เอามาแทกไว้ก็ลงตัวแบบเดิมนะครับผม แบบเดิมเลยนะครับผม บ่ได้เพี้ยนไปใส่นะครับ กับตัวที่มาร์กไว้นะครับผม หลังจากนั้นก็เอาเข้าเอาเข้าในไกเลยนะครับ เอาเข้าในไกแล้ว ก็ทำการเชื่อมเลยนะครับผม เชื่อมติดนะครับผม ใส่สลักใส่หยังแล้วก็เชื่อมติดไว้เลยนะครับ แล้วก็สิกลับมาใส่ได้คือเก่านะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผู้ลูกสองสิไปเชื่อมนะครับ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะครับ เชื่อมปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ตัวนี้ ยังบ่ทันปิดนะครับ เพราะว่า พ่อลูกสองเอาเอาเป็นไปเอาสลักใส่ฝังรางนะครับ ก็เลย บ่ได้ปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะ ไกก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ปิดทั้งสองด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง เดี๋ยวที่ใส่ลูกให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ถ่ายผู้เดียวนะครับ นะครับ นี่ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แนบเนียนนะครับผม แน่นหนานะครับ เดี๋ยวก็สิลั่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs> นี่นะครับ การเข้าลูกก็ ถือว่าแนบเนียนนะครับผม เจียให้เสมอแล้วก็รับกันทุกบานะครับ ของลูกนะครับ รับกันหมดนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการซ่อมเบื้องต้นนะครับผมที่ พี่น้องบ่อยากส่งซ่อมนะครับ หรือบ้านอยู่ไกลนะครับ หรือส่งยากบ่ว่างนะครับ หรือต้องการ ใส่ไว้นะครับผมก็ใส่วิธีนี้นะครับผม เรื่องทนบ่ทนนี่พ่อลูกสองก็ว่าน่าจะทนนะครับผม เพราะว่าลวดเชื่อมก็แข็งนะครับผม แข็งเติบนะครับ ถ้าห้างถ้าเสียอีกบาดนี้ก็คือสิซื้อใหม่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าไกธรรมดาพ่อลูกสองก็เฮ็ดคือกันนะครับพี่น้องเฮ็ด แบบเดียวกันเลยนะครับผมถ้าไกสึกนอกจากไกฉีกนะครับผม ถ้าขาเกาะฉีกนะครับผมหมดปัญญาพี่น้องนะครับแม่นเชื่อมก็บ่มั่นใจนะครับผมเพราะว่าคันได้ฉีกแล้วเชื่อมก็ แค่ติดหน่อยๆนะครับผม อันนี้บ่ได้ แปลว่าบ่ได้ฉีกนะครับผม แค่เราพอกพอกพอกขึ้นมานะครับแล้วก็เจีย เจียให้มันอยู่ในสภาพเก่านะครับผมก็สิบ่มีปัญหานะครับผม สำหรับไก นี่นะครับ มาทดสอบกันเลยนะครับผมกับ ยางสิบสี่นะครับรูสามตัดสิบสามนะครับสองเส้นนะครับ หลังจากซ่อมมาแล้วนะครับสิเป็นยังไงนะครับ สิระเบิดบ่นะครับ ผ่านไปแล้วเส้นหนึ่งครับ เส้นที่สองครับ บ่เข้าเป้านะครับพี่น้อง ขวานิดนึงนะครับพี่น้อง ถือว่าใส่ได้นะครับผมไกเดี๋ยว รอเบิ่งนะครับว่าที่ใส่ได้โดนบ่นะครับผม ถ้าใส่ได้โดนกะ เอ่อถือว่าดีนะครับผมแต่ว่าพ่อลูกสองเฮ็ดใส่อันเล้งล้างนะครับผมไก่ธรรมดานะครับเซฟนกนะครับ ที่ ที่เป็นไก่เหล็กนะครับพ่อลูกสองก็เฮ็ดแบบเดียวกันเนี่ยครับใส่ได้ เป็นปีแล้วนะครับผม ยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่นะครับผม นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากพี่น้องนะครับผม กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมออกไหมนะครับ มื้อนี้ก็ว่าจะออกไหมนะครับผมแต่ว่า ฟ้ามืดนะครับ เดี๋ยวออกไม้ยิงปลาไก่นะครับ สีไทยให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ